ดาวจรตามทักษะสัมผัสราศี ศรีจร ศรีจรเข้าเรือนลัคนา หนึ่ง สับลาภย่อมได้ สอง จะเกิดสิริมงคลแก่ตนเอง สาม จะได้ชื่อเสียง ศรีจรเข้าเรือนกดุมภะ หนึ่ง เงินทองงอมาหา สอง จะมีความสำเร็จเรื่องการเงิน สาม กิจการเงินจะผ่านมือ ศรีจรเข้าเรือนสหัชชะ หนึ่ง เพื่อนฝูงจะมีโชคดี สอง ทำอะไรอาศัยเพื่อนไว้ก่อน สาม เข้าหุ้นส่วนร่วมเพื่อจะรวย ศรีจรเข้าเรือนพันธุ หนึ่ง ญาติทางไกลจะนำของมาให้ สอง ญาติเจริญ สาม พึ่งญาติดี ศรีจรเข้าเรือนปุตตะ หนึ่ง ลาภสักการะและเงินทองจะเกิดแต่เด็กและลูก สอง ร่วมมือกับเด็กๆได้ผลดี ศรีจรเข้าเรือนอริ หนึ่ง ลาภจะเกิดแต่ศัตรู สอง เงินจะออก สาม ศัตรูหรือเป็นความระวังไว้จะมีเรื่อง ศรีจรเข้าเรือนปัตตนิ หนึ่ง คู่รักเป็นคนดีร่ำรวยรูปสวย สอง การเซ็นสัญญาได้เปรียบได้รับเงิน สาม คู่จะมีโชค ศรีจรเข้าเรือนมรณะ หนึ่ง ไปทวงหนี้สินได้ สอง ลาภที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ สาม รับมรดกเป็นเงิน สี่ เงินออกไม่ดี ศรีจรเข้าเรือนสุภัทหนึ่ง จะดัดแปลงแต่งบ้านใหม่ สอง คนเจ็บอยู่ในบ้านจะหาย สาม ลาภเกิดที่บ้าน สี่ จะเกิดทำอะไรบางอย่างเป็นพิธีในบ้านมิฉะนั้นจะมีคนมาเลี้ยงดูถึงบ้าน ศรีจรเข้าเรือนกัมมะ หนึ่ง การงานจะเฟื่องฟู สอง จะได้เงินเดือนขึ้น สาม จะมีพิธีการในที่ทำงานดี สี่ จะได้งานดี ศรีจรเข้าเรือนลาภะ หนึ่ง ลาภจะมาทุกทิศา สอง บุคคลจะนำลาภมาให้ สาม เสี่ยงโชคดีมาก สี่ สิ่งใดๆใครทำไม่ได้เราทำได้สำเร็จหมด ศรีจรเข้าเรือนวินาศ หนึ่ง ของเก่าที่คิดว่าสูญจะกลับมา สอง ศัตรูจะกลับมาเป็นมิตร สาม กิจการงานที่เสียหายเลิกล้มไปแล้วจะกลับมาใหม่แล้วดี สี่ ถ้ามีเงินก้อนจะออกหรือนำของไปฝากผู้อื่นจะสูญ
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ